กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ 1 นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ปี 2023 นี้นะครับ บอกว่าเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยต้องเรียกว่ามันเป็นจุดเข้าด้ายเข้าเข็มทีเดียวนะครับ เพราะสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือขณะนี้นะ ระดับของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หรือ Federal Reserve เนี่ยมันสูงไปถึง 5.25% นะครับ มันสูงระดับเนี่ยเดียวกับตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินในสหรัฐในปี 2008 ที่เรารู้จักกันในชื่อของ Great Recession 2008 นะครับ หรือว่า Great Financial Crisis นะครับ ในปี 2008 นั่นเองนะเราสามารถดูจากรูปนะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐเนี่ยนะครับของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ได้ขยับขึ้นมาแตะที่ประมาณระดับ 5.25% แล้วนะสูงในช่วงปี 2007 นะเข้าถึง 2008 นะครับ เราสังเกตนะครับว่าทางซ้ายมือเนี่ยเมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางในปี 2007-2008 เนี่ยสูงประมาณ 5.25% อยู่พักหนึ่ง เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ มันรอบนี้ต้องจับตาดูนะครับ ผมมองแล้วว่าการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปอีก 0.25% หรือไม่ หรือจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ 5.25% ต่อไปในการประชุมมิถุนายน 66 เนี่ยสำคัญและค่อนข้างหวาดเสียวทีเดียวนะครับ เราเห็นจากกราฟนะครับ ขวามือนี่คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในปัจจุบันนะครับ หลังการประชุมพฤษภาคม 66 ที่ผ่านไปอยู่ระดับ 5.25% ทางซ้ายมือนะครับในปี 2007 เข้าปี 2008 เนี่ยเมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงถึงระดับนี้เกิดสภาวะ Great Financial Crisis วิกฤตการเงินครั้งใหญ่ในปี 2008 หรือว่า Great Recession นั่นเองนะครับ เศรษฐกิจถดถอยใหญ่ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่านี้เป็นจุดเข้าด้ายเข้าเข็มในปี 2003 เมื่อฟองสบู่ลอยอยู่เหนือเข็มกับอะไรครับ ถ้าประคองไม่ดีนะ มีสิทธิ์ระเบิดตุ้มทีเดียวนะ จะรอดหรือจะร่วงนะครับ ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดในช่วงปี 2023 นี่แหละครับ อาจจะเป็นนับตั้งแต่การประชุมเดือนมิถุนายน 66 เป็นต้นไปเลยทีเดียวนะว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ เพราะว่ามันกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอย่างมากนะครับ ซึ่งดูทิศทางจากการคาดการณ์ของดร.นูเรียล รูบินีนะครับ ท่านนี้เนี่ยที่เขียนหนังสือเรื่อง Mega Trade เนี่ยแหละครับนะก็มองว่าเฟดจะสู้เงินเฟ้อหรือไม่สู้เงินเฟ้อสุดท้าย ก็จะนะเกิดลักษณะที่เรียกว่าปัญหาวิกฤตหนี้สิน สภาวะ stagflation ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็จะต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่า Great Reset นะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เราเห็นแล้วว่าเฟดตัดสินใจสู้เงินเฟ้อ คือปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปต่อไป 0.25% นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางนี้ก็ทำให้กระบวนการมันเร็วขึ้นนั่นเองนะไม่เยินเยอะออกไปนะครับ ฟังพี่นายก่อนแล้วค่อยเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ